สวัสดีค่ะ 안녕하세요 NamPhanasa ค่ะ วันนี้นะคะจะพูดถึงประโยคที่ว่า หายดีหรือยัง อาการเป็นยังไงบ้าง หรือว่าหายดีแล้วค่ะ คำเหล่านี้นะคะพูดเป็นภาษาเกาหลีว่ายังไง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ หากเราต้องการถามผู้อาวุโสหรือผู้ใหญ่ที่เราทราบว่าเขาป่วยอยู่นะคะ ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง พูดแบบนี้ค่ะ 몸은 좀 어떠세요? 몸은 좀 어떠세요? คำว่า 몸 หรือ 몸은 แปลว่าร่างกายนะคะ หรือสภาพร่างกายก็ได้ค่ะ 좀 นิดหน่อยเล็กน้อย 어떠세요 เป็นรูปสุภาพนะคะ ใช้ถามผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะคะ แปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง มีความหมายเหมือนกับคำว่า 어때요 หรือ 어때 ที่ใช้คุยกับเพื่อนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคำว่า 좀 ในประโยคนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่านิดหน่อยหรือเล็กน้อยจริงๆนะคะ เป็นการใช้ในประโยคคำถามเพื่อแสดงความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนในการถามคำถามค่ะ ฉะนั้นประโยค 몸은 좀 어떠세요 นะคะ ร่างกายหรือว่าสภาพอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ หากต้องการตอบว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วนะ พูดแบบนี้ค่ะ 이제 좀 나아졌어요. 이제 좀 나아졌어요. คำว่า 이제 แปลว่าตอนนี้หรือว่าจากนี้ไปก็ได้นะคะ 좀 นิดหน่อยเล็กน้อย 나아졌어요 เป็นรูปอดีตของคำว่า 나아지다 ที่แปลว่าดีขึ้นหรือว่าหายขึ้นแล้วนะคะ 이제 좀 나아졌어요. นอกจากประโยคก่อนหน้านี้นะคะยังสามารถใช้คำว่า 좋아졌어요 แทนคำว่า 나아졌어요 ซึ่งแปลว่าดีขึ้นเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นเราจะสามารถพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่า 이제 좀 좋아졌어요. ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วค่ะ ถ้าต้องการบอกว่าตอนนี้หายสนิทแล้วนะคะ พูดแบบนี้ค่ะ 다 나았어요. 다 나았어요. คำว่า 다 แปลว่าทั้งหมดนะคะ 나았어요 เป็นรูปอดีตของคำว่า 나아요 มาจากรูปพจนานุกรม 낫다 ที่แปลว่าหายนั่นเองค่ะ ฉะนั้นหายสนิทแล้วค่ะ 다 나았어요. ดังนั้นนะคะ นอกจากประโยคที่ว่า 몸은 좀 어떠세요 สภาพร่างกายหรืออาการเป็นยังไงบ้างนะ เราสามารถถามว่าหายสนิทหรือยังได้ว่า 다 나았어요? 다 나았어요? หายดีหรือยังคะ หากใครที่ป่วยอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้หายไวๆนะคะ 빨리 나으세요. 빨리 나으세요.